มาเลือกตรงที่เกี่ยวหญ้าอีกที่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้มันร้อนไปสักนิดนึง แต่ว่าจุดนี้ ร่มครับ เพราะว่าต้นไม้เยอะ หญ้าก็เยอะด้วย รู้สึกว่าใบหญ้า ตรงบริเวณนี้ มันจะเขียวดีมากนะครับ แล้วใบกว้างใบใหญ่ ที่ผมไปเกี่ยวเมื่อสักครู่ ตรงฝั่งนู้นน่ะ ใบมันเล็ก ผมก็เลยข้ามมาฝั่งนี้ เนี่ยครับ เยอะเลย โอ้ใบ อย่างเงี้ยเหมาะเลยครับ เอาไปเลี้ยงไก่ แล้วก็ให้ตั๊กแตนกิน เนี่ย โอ้ผมว่าเกี่ยว ทั้งปีก็ไม่หมดแล้วครับ เพราะมันเยอะมาก เอามองดูครับ ผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆ เกี่ยวหญ้าให้ไก่ให้ตั๊กแตนกิน หลังจากที่จัดรายการเสร็จ รถก็ขับผ่านไปผ่านมา เห็นผมถ่ายคลิปอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้ บางคนอาจจะสงสัยว่าผมทำอะไรอยู่ ผมก็จะบอกว่า กำลังเกี่ยวหญ้าครับ ตรงนี้ไม่ร้อนครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลย หลบมุม เกี่ยวหญ้าครับพี่น้องครับ